ไปกัดเขาอ่ะมันเจ็บไหมอัลมอนด์ หืม พูดอ่ะมองหน้า มองหน้าเลยนะ น้ำตาไหลทำไมดูแค่นี้ น้ำตาไหลทำไม หืม หืม ทำไมถึงเล่นเจ็บจัง ไม่ต้องมาบีบน้ำตาเลยนะ มองหน้า มองหน้าหันมามองหน้าแม่ คอพับคอเหวียงเวลาดุเนี่ยคอพับคอเหวียง หืม จะทำอีกไหม จะทำอีกไหม บอกแม่สิน้องจะทำอีกไหม จะเล่นแรงๆอีกไหมบอกแม่ก่อน ดีกันไหม หืมดีกันไหมดีกับแม่ไหมหืม ดีกับแม่ป่ะดีกับแม่ป่ะ ดีกับแม่ นะ ไหนดูสิ ดูสิ รับแม่ โอเคโอเค